สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เสนอคืนวันโกน เพราะวัดเป็นที่อยู่ของผู้ปฏิบัติธรรม ดังนั้น บรรดาผีสางนางไม้จึงชอบปะปนเข้ามาเพื่อรับบุญกุศลที่บรรดาผู้ใจบุญแผ่ให้ คืนนี้ตรงกับวันโกน ฉัตรวีและผู้คุมหญิงรวม4นาย เดินทางมาเข้าอบรมธรรมะที่วัดในจังหวัดสุพรรณบุรี เธอกับพี่น้องผู้คุมได้บ้านไม้เป็นที่พัก4คืน พระวิทยากรมีความตั้งใจสูง อยากให้ทุกคนไปนิพพาน หลักสูตรจึงเข้มข้น กว่าจะจบภาคปฏิบัติในแต่ละวัน ราว 4-5 ทุ่ม ฉัตรวีแทบคลาน กลับบ้านพัก ไม่มีใครพูดคุย เมื่ออาบน้ำซักเสื้อผ้าแล้วก็ล้มตัวลงนอน พอหัวถึงหมอนก็หลับเป็นตาย ไปตกใจตื่นอีกครั้ง เมื่อเสียงหมาหอนรากยาวหยุดอยู่หน้าประตูบ้านไม้ ผู้คุมตื่นพร้อมกัน ต่างนอนตัวแข็ง เมื่อประตูที่ใส่กรอนบนและล่าง ค่อยๆเปิดออกช้าๆ ฉัตรวีนอนห่างประตูก็จริง แต่เธอเห็นภาพนั้น จากแสงจันทร์ หญิงสวมชุดนักบวชสีขาวผมยาวรุงรัง ผอม คล้ายโครงกระดูกเดินได้ ทรุดตัวลงนั่ง เก้าอี้ที่น้องผู้คุมวางไว้ข้างประตู เธอกวาดสายตามาทางผู้คุมนอนอยู่ รู้นะว่าแอบดูอยู่ ฉัตรวีใจเต้นแรงขึ้นแรงขึ้น จู่ๆที่ประตูมีเด็กผมจุกไม่สวมเสื้อใส่แต่ผ้าโจงกระเบนตัวอ้วน เดินมาสมทบ ไอ้จุกไปซนที่ไหนมา วันนี้แกมีเพื่อนนอนแล้ว สิ้นเสียงแม่ลูกเป็นเสียงไม้กระดานดังเอี๊ยดอาด ทันใดนั้น ร่างสองแม่ลูกก็ไต่ข้างฝาช้าๆขึ้นไปนั่งบนขื่อบ้าน จากนั้นค่อยๆห้อยหัวลงมา ผมยาวตกลงมาเกือบโดนหน้าพี่ผู้คุม ไม่ต้องรอนกหวีด ผู้คุมทั้งสี่ต่างลุกวิ่งออกจากบ้าน ปากก็ร้อง ผีหลอก ผีหลอก ช่วยด้วย ผีหลอก ดังรั่นวัด ปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้น ทุกๆคืนวันโกน